ตายเวียนหัวบางละจันว่า
อืม
ย่างจนว่ามีหมองไป
มึงไม่ได้กินกูซ้ำหมากนี่กูเมื่อกี้ยังอยู่เก่าอยู่
ไปเอา
ใช่อาจารย์เสือเอาแท้เด้อ
กินเลยเดี๋ยวไม่เสียวนาเลย
เรื่องกินบอดฟ้าแล้วก็สิ
สอง สอง
ซองใส่เดี๋ยวนี้
เอาโอ้มากินสองเอาเนี่ย
โอ้ยมึงก็มากินตัวสองดิ
เราเอามือบังไว้บ่
โว้ยมายินบอกก็
วางก็บอกสองสองอยู่เนาะเมื่อกี้เนี่ย
ไปเขาไปเขาเขาจะ
ท้องใจหาบอกอะไร
เขาจะไปซีเรียสเลี่ยมโกงแล้วหลาย
โอ้ยเหลี่ยมเลยว่ะ
ไม่รู้อ่ะเราก็บอกสอง
มันแม่นเหลี่ยมดอก
มันเป็นเหลี่ยม
สองอยู่เนาะ
ให้ว่าไม่กินเม็ด
เลย
มากินซื่อ
แตงโม
ก็มันมีขวดไง
อ้าว
ฮะ
มันมาทำไมวะ
มีขวด ให้ผมแกะให้ป่ะ
มีข้าวกินกูแล้วเหรอ
เออ
เออวะ
ถ้าสิกัดให้ว่า
ย้ำให้บ่
เหรียญนอนๆนี่เหรียญเพราะเบียมๆนี่
เฮ้ยเดี๋ยวข่อยสิยำใหม่ฮะนี่นี่ข่อยสงสาร
ไล่กินแล้ว
ไป
ไปเขาฮอตแล้วข่อย
ไปแล้ว
เอ้ฮอตใส่
ใส่เจ้าเล็กเดี๋ยวมันกินยากเปิดไปเลย
ไปก่อนเฮา
อ้าวเขาได้กัน
เข้าฮอตเฮา
อ้อ
อย่าว่าสอง
ลบลบลบ
เออ
ลบ
ตาย สิบีบสิตายใกล้ก็รอด
ลบอาจารย์
ไล่กินด้วยบัดดินอุ้ยหมดเปลี่ยนนะเบิ่ง
เอาเอา
เอาไล่กินก็ได้ตัวนี้
อืม
เอาไล่กินรถ
เคยกินหมกบกไหมพี่
ไปเรื่อยๆ
เอ้ย
บ้านพี่มีหมกบกนะ
ไล่กินรถ
มี
ไล่กินอีกรถนี่
ต่อของวัดต่อของวัดอื้อ
ย่างบ้าน
กินนี่ก่อน กินนี่ก่อน
อ้าว ตัวนี้มันมาแต่น้ำใจวะ
ฮอตดิ
เขาเอาไปพุ่นอ่ะอาจารย์เขามันจะป้องเงา เขาไปสายเงาพุ่นอ่ะ
บอสมันจะมันกินกูแต่เดี๋ยววะ
เอาหมาคือเสียเปรียบได้ปะ
เออเนาะ
ไปเจ็บตัวย่างยังสีเนาะไอ้วม
ได้กินสองอยู่แม่นบอกว่าหันคือเสียเปรียบได้
อืม
มันเอาออกน้ำบ่
มาของฮัดเดิน หนีเด้อแม่บันที่นี่วันนี้ตาย
อืมดู
มันกินอยู่เนาะมึงกินไปกินสองมึงตี กินตัวเดียวก็ได้กู
อ่า
จานจับกินกัน
กินไส้
ตักกินนี่ดิ
บ้าตีอย่าเฮ็ดไป
เออ
<laughs>
มันสิไปใส่ล่ะ
เอาขาฮัดเจ้ารถแล้ว
เอ้าก็ฮอตนะฮะ
อืม
งัว
คนละตา แม่นอยู่บ่นี่ฮะ
อย่าไปซีเรียสเลยอืมอย่าไปซีเรียส
ขาขา
กินเด้อกู
เรียกว่าขา
ไม่ได้กินว่าซ้ำนี่วะ
ดีใจคักเลยเหรอ ว่าใจคักปะ
ตาย
หนีก่อนเฮา
เอาแม่ให้กูกินอีกเหรอ
เออเพิ่นได้เปรียบ้เนี่ย
โอ เอาอีกหน่อย
แกเลี่ยมไม่เสีย
ไม่กินหรอก
เอา
เออ
หมอนี่คือมึนแถววะ
ตักกิน
กินตัวนี้เอา
อืม
เขาฮอตเฮา
ยิน
ไปเฮา
เอา
หลบก้อนเบียงเสียสองเนี่ยเออลบลบ
มันจะเงียใส่
ไปออกไปพูดอ่ะ
แง่ตัวไหนเลยเนี่ยเออ
มันจะไปใส่วะมันจะเงียนี่บ่เงียนี่ตับตับว่ากินสองกูอีกแล้วหามเลย
โอ้แนมเห็น
มึงเห็นยังกูอีกเหรอเจ้าฮอตบ่ กูกินข้อมึงเด้
กินได้ไหม
ถ้ากินหนีมันจะไปใส่วะ
มันก็แล่นไปจับหมด
ตั้มนี้ เออ
เอารถ
เลิศ
มา
มันสิแย่ใส่วะ
แพ้จ้ะ
แพ้อยู่เนี่ยโอ
เอาเฮ็ดจังซี่วะ
ไล่กินอยู่เลยเนาะ
้
เอาเฮ็ดจังซี่วะ
อุดเลยไปไงเออ
มันจะไปใส่ก่อน
เอาเจ้าสิไปใส่ก็เอาที่ล่ะ
เอา มันเห็น
เนี่ย
เอาที่ล่ะ
จังกูวะ นี่ดี
กินก่อนเฮา
เออ ว้า
นี่มันจับดีไหนยาไหน โอ้
เล่นไปเล่นมาเฮาคือเหลือหน่อย
เปิดกินเปิดกินโอ้แพ้แพ้เฉย
เขาโกงเฮาบ่วะ
นี่
ตะกี้หมากเขาคือหลายกว่าวะ
โกงบ่วะเออ กูว่าโกงคักๆเลย
ตัว
โอ
ตะกี้ห้มากเขาตั้ง
เอาเต้น
เต้นยังที่เต้นอยู่
หลายเลย
เต้น
เต้น
เอาฮอตนั่นบ่จื้ออีกแล้ว
เนี่ยจำไว้ฮอตบ่ยอมเลยเนี่ยกันว่าฮอตอ่ะ
ฮอตเด้นี่ฮอตเด้นี่เออ
โอ
โอ้อะไร
้ย
โอ
โอ้ยนั่น
้
ก็ยังว่าฮอตนั่นที่ไปใส่
อืม
ไปก็ไปวะไม่กินแล้ว
กินนั่น แล้วแต่เจ้าแหละเอาที่ละ
หมอยไปหมอยไปใส่วะ
อืม
ยังที่สู้อยู่
เงยยังยังที่ชูอยู่วะ
ฮอตเนาะ
ไปจัดจานเนี่ยเออ
ไปหมอไปไหมไปหมอไปไปไปหมอไป
เสมอได้คือหักขาได้นอกจาก
อืม
ไปหมอไป โอ้เอาคักกะลีวะ
เอาจน
เอาฮอตเนาะ
เออ
เอ๊ะจังใดก็ได้ตัวฮอต
เออ
เอาเปียสองตาเหรอบัดเนี่ยเอาอีกเจ็กตา
ว่า
ก็ไปไงแหลมกูบ่มาว่ามึง
เรายาน
อย่าง
นี่ขนาดเอาเสืออยู่หลังนี่เสือขึ้นไปลุยนี่หนักกว่าเก่าได้นี่ นึกกี่ยางยังมาอีก
ใช้เวลา
มึงให้กูกินเก่าแหละมา
บ่บ่ไป
ว่า
โ
ไว้นี่ก่อน
อย่า
อ้ย
ไปบายเขาอีก
โอ้
อืม
ย
ยังวะ
โอ้ย นั่น
รอบได้รอบนั้น
โอ้ย
เอาก็ไม่อยากเดินตัวนั้นเนาะ
เฮ็ดเพียง
เปลี่ยนเปียง เปลี่ยนเปียงเปลี่ยนเปียง
เฮ็ดเพียง เฮ็ดเพียง
เออให้เขาฮัด
เปลี่ยนเปียงเป็นละ
เฮ็ดเพียง เฮ็ดเพียง
เออเออ เออเออเออ
ซี่เข้าไปนิ้วนะ
โอ้มื้อนี้มันคือมาดูแต่ว่า
วายบ้ามาทาง
คือมันเขากินมาเดี๋ยวนี้
เขากินนี่กัน
ไอ้เจ้า
ฮักกัน
เอ้า
เออ
เขากินไม่กิน
มา สุเทียนนั่งเงียบแล้วซุมื้อนี้มาเป็นพระเอกเลยอะมื้อนี้
โว้ยมันธรรมดา
หนังคนละม้วน
เขา
เอา
นะ
กิน
เพียง
เออ
โว้ยเอ็ดเปียง
อืม
เฮ็ดเพียง
ถ้าแม่นหนังกับหนังคนละม้วนมื้อนี้เออ
เฮ็ดเพียง
อ้าวกินสองทางอ่ะกินอีก
กินอีกหมดโอ้ยเล่มไม่อ้วมจนสิหมดแปด
แม่ ม สี่สอง
มาเท่าสองตัวเลยเนาะไปใส่
เจ็ด
เออ
ตัว
ตัวหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียวว่า
เดียว
มันอะไรเขา
โอ้ย
ตัวเดียวพ่ออย่าไปกินไร
เราบ่หมดเราบ่ยอมได้อ้วมไม่เสือก็บอกเลยเจะต้องเอามันนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันก็สิย่างอยู่นั่นล่ะ
ถามไหมฮอตวะถามไหม
เออ
ถามวะ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเพิ่นเคยชนะเจ้ามื้อนั้นสามตาสี่
ถามไหมหมอ
โอ
ตาบ่เนาะ
นี่เห็นบ่บ่เป็นฮอตนี่เฮายอมนี่เออ
้ โว้ยมันสมควรย่อมตั้งแต่ไหนน่ะ
แต่ไอ้เสือศักดิ์ศรีมันค้ำคอเด้ว่ามื้อ
โว้ย
โอ้ย
หน้าเก่าอีกว่าเนี่ย
มาเก่าหั่นล่ะมีแต่สิงกับตั้งนี่ล่ะ
อืม
อุดเหรอเนาะ
ให้เรากินรสได้หยัง
บ่ เดี๋ยวคืนนี้ ตั้งที่
ยำเราไปเบิ่งหมามาแล้วว่าหั่นน่ะ
ตัวนี้เฮา ตัวนี้เฮา
แงมไม่แหลม ตันเนี่ยจะมาเจ้าอ่ะ
ตายแปดอ่ะตามมาพี่แหลมอ่ะ
เอาถอยไปหน่อย
มีหมากยางโอ้แหลกเลยวะ
เอาเลยบ่
ไม่มีตายางกินสอง
สองเหรอฮะ
เขากินซื่อๆเนี่ยแม่วม
ไปไป
พูดไป พูดไปรอด พูดแล้วยางตัวใหม่พูดไปพูดไปนี่เลยเออพูดไป ยางไปตัวบาดนี่
เอาฮอต เอาฮอต
อืม
ไปเอาฮอต
ว่าเขาเนี่ยใด
ไปเฮาเอาฮอต
ไปกับฮอตด้วยกันเท่าไหร่
ปล่อยกันเลยครับ
ไปกินเฮา
หนี
วันนี้แล้วว่ะ
เขาเปิดตัวนี้ไป
เออเออเปิดเปิดเปิด
เปิดเปิดเปิดมีตัวยางแล้ว นั่นดี
มันดี
ตอนนั้นเขาย่างไหนวะเขาต่อคือเขาก็ไปให้เขาต่อเขาลบ
สอง
โอ้ยสองมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
เอาฮอตแล้วฮะ
เขาเลย
เอา หมากไม่ก็แก้บ่ได้เด้อบาด
ให้กินฟรีเราเป็นหยัง
อืม
หืม
ลบไปเสียไว้ไว้
เมื่อป้องไปเหรอให้กินฟรีเราบาดเนี่ย
ฟรีแล้วนะ
กินแล้ว
แล้วก็ไล่กินพุ่นไล่กินพุ่น นวลเป๊ะเอาไปไล่กินฟรีก่อน
เขากินพี่มันละตานี่เลี้ยวซ้าย
ไปแล้วแต่ดอก
กินมัน
ไปแล้วแต่ดอก
เอา
เดี๋ยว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 
นั่นไล่สาม
อย่าพึ่ง
พูดนะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่มือเบิ่งแหน่เอาเบิ่งเอาคันได้เปรียบมาเออเบิ่งเอาเบิ่งรถลูกใส่กันวินวันวินวันอยู่
ไม่ใช่ส่งไปให้มันกินตัวเดียวดีว่านั่น
สอง
บ่ส่งหมากนาไหม
มันเขาฮอตสองนะ
เออ
เกือบไปเต้
ให้มันกินสามลูกเดียว
เฮ็ดอะไร
เก่งบ่ย่านย่านแต่ซ่าอันเมื่อกี้โดดมาไปใส่ละอันโดดมามาหยังก่อนโดดมาให้หยังเมื่อกี้นี่
กิน
อย่าไปว่าแล้ว
กินเลย
เอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นได้เปรียบเมื่อกี้นี่
เออมันใจ
นั่นแหละ จับอันนี้มากินง่าย
อืม
เขาเรียกว่ากินสองเขากินสาม
พูดไป
กินมันตัวนึง
เดี๋ยวอ้วมพวกกินทั้งคุณก่อนมา
เออเฮ้
บ่ได้
ยังไม่ได้เขาก็กินตัวนี้ที่เก่า
บ่เขาคาดตัวนี้
เอาคุณแม่ทั้งคุณเดี๋ยวกินทั้งพี่
เอาไหม
เอาไป
กินไปตัวนี้
กิน
กินสองกินสองกินสองนี่
สองใส่เดี๋ยวนี้ห่วย สองใส่เดี๋ยวนี้
โมเมนตัวนี้
บ้านนี้บ่ได้บ่
กินก่อนเอาหากาบ่กินเอาเป็นไงกินบาดนี้
<laughs>
ญาติกันละมากมือหันบาดนี้เอา นั่น
เขาฮอตอยู่ไหม
เข้าแล้วตัวนี้หันจะลงมานี่นั่นน่ะ